สวัสดีครับ ทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ก็ต้องใช้คนสับนะฮะ เครื่องพังละ เครื่องตัด ไม่พังแล้วครับ คือใบหมดคม ต้องใช้คนสับแล้ว นั่งสับสามสี่ห้าคน คือมีอาชีพ มืออาชีพ
มืออาชีพนะ มักสำคัญ
แต่ผัวพูดไม่ถูกใจก็เนี่ยระวังไว้
มองเห็นหน้าผัวแล้ว
สมัยก่อนจะมีแบกไอเนี้ยตามไปเรื่อย
ของเอาไปขนแค่ใบเดียว
ไม้ของใครแย่งกันไม่ได้ครับ ไม้รอง ต้องแบกไป
คนไหนก็จะถือแต่เขียงเนี่ย ถือเขียงใครลงรถก็จะโดนเลย
ทำเล่นกันไหนทำจริงๆ เลย
อะไร เล่นที่ไหน มันเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง
ยาวไปไหมพี่
ปลา 10 นาที นะ
มีแมงมุมด้วย
ไหน
เนี่ย
ก็บางคลิปก็ต้องตัดออก ก็ระยะคลิปหนึ่งอ่ะ ระยะคลิปหนึ่งอ่ะ 10 กว่านาที
ไงพี่
นะ โอ้ย เจ้ากัดตายเด้
ไม่รู้พันธุ์อะไร
เออ นี่แหละ
จะตายนะ
ไอ้เบี้ยมันว่านี่ ตัวยังนะฮักนี่นะ ว่าละเว้ย มันมาจับดิ
หาเรื่องตายเด้
ไอ้เบี้ยนี่เดียว ตัวยังพี่เวลคืออ้วนๆ นะฮักนี่นะ ว่าน่ะ ไอ้แปลงนั่นน่ะ แปลงของตามิตรน่ะ
บ้านไม่มีเลย
ต่างหาก โอ้ย
วันนั้นไปสับภูตามไปก็ไม่เจอ โทรไปก็เงียบ ไม่เห็นรับ เอ๊ะ ยังไงอ่ะ <laughs> เสาซ่าเนี่ย เออ
ใจดี ตาต้า มีคนโทรมาเร็วๆ ดี
พี่มันก็บอกเขาว่า เดี๋ยวตามมาให้โทรกลับ
เราจะไปดูมันหัวใหญ่สักหน่อยเลย ไม่ได้ดู ตรงไหน อยู่ตรงไหน ไม่รู้แต่นอกเหนือกอะไรก็เลยลานมันก็เลี้ยวขวาขึ้นไปน่ะ ไปจนถึงหมู่บ้านนู้นน่ะ เลยเขาไปอีกน่ะ
ยังไม่ถึง แกเห็นต้นตะแบกใหญ่ข้างทางขวามือไหม
เห็น เห็น
เลี้ยวเข้าตรงตลาด
อ๋อ
ข้างก็ร้านค้า มีร้านค้าอยู่ตรงนั้น วิ่งตรงขึ้นไปเลย
เลี้ยวเข้าไปหน่อยนึงอะ
เออ ต้องไปเลี้ยวตรงนั้น
มีทางแยกขวามือ เลี้ยวลงลูกรังไป
ตรงบ่อนป่าแก้วมังกรเขาน่ะ
ไปร้านค้าเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาขึ้นไปประมาณพ้นบ้านเขาแบบจะมีขวามือเป็นลูกรัง เลี้ยวลูกรัง
ลงขวามืออีกรอบหนึ่ง
เข้าไปเจอวัดอะไร หลังวัดอะไร
ป่าอ้อย แล้วค่อยไปเลี้ยวเข้าไป
ก็มีวัดอะไรอีกนะ
วันนั้นก็เลยไปจนถึงนู้นเลยเขานู่นน่ะ เขาไป
เลยเขาแคบ
เออ เลยเขาแคบไปอีก
ไปหนองหมาก
<laughs> โทรหาก็ไม่มีสัญญาณตรงนั้น เออ ไปไหนเนาะ
ผมอยู่นั่นแหละ มีเรื่อง มีเรื่อง
นี่ดีแทคหมดเลยแหละ ไม่มี
แท็กเลยถามหาเอาแหละ
เออ
ฉันพวกฉันเป็นดาราเนาะ
เอา ต้องตามแม่
ตัดอ้อยอยู่ซับม่วงอะมาถ่ายอีกเด้อ
ฮะ
ตัดอ้อยซับม่วงอะมาถ่ายอีก
ตรงไหน
เลาะทางป่าไผ่น่ะ
เลาะทางป่าไผ่
ถามหานางเอกก่อน ทักนางเอกก่อน
เขียวเด้ เขียวตัดพันอ้อยอยู่
อ๋อ
น่ะ มีคนงานหรือยัง
แต่ช่วยก็บอกว่า
เอาเมื่อก่อนแถวนั้น อะไรนะ ตะพดไม่ใช่นี่ เถ้าแก่พดทำนี่
ตัดอ้อย
เดี๋ยวไปอีกนี่
ผมอยู่วันเขากำลังตั้งเตาหม้อทางรถไฟ
อ๋อ
เขาเข้าใจว่า
อีกฝั่งหนึ่ง
มันก็ไม่คือตัดต้นมันเนาะ
อ๋อ
ถ้าแกกลับไปแกก็
อ๋อ
ออกไก่ออกกาเลย
ลอดอุโมงค์
ตัดง่ายกว่าต้นมันอยู่
โรงเรียนเสนารักษ์ออกทางลอยเลย
อ๋อ เออ
ยิ่งตัดพันธุ์น่ะ พันธุ์มันไม่ต้องสางหรอก
ไม่ให้เขา เออ
เคยไปตัดของน้าแดงอยู่
เออ ไปส่งเขาแล้วก็มา ไปไหน ไปทั่ว ไปแมคโครตรงไหน รถดำตรงไหนก็ไป เอาตีป่าตรงไหนก็ไปตามแมคโครไป
ไปหา
ไอ้อย่างนั้นเองหมุน
มีก็ค่อยบัง
เออ อย่างนี้เข้าไปเยี่ยวกันมันก็บาดแล้วเนาะ
ครับมาดูกันต่ออันนี้เปลี่ยน ใบจักรใหม่แล้วเนี่ย อาจจะไม่ฟัน ฟัน โน้นก็ฟัน เออใบคมมันเนี้ย ใบเมื่อเช้าไม่คมนะหมดคมอ้าว อ้าว <laughs> อันตรายครับเชือก
ใส่ใบมาก่อน ใช่ไหม ใส่ใบมาก่อน
ใบมันสีเงิน
แต่มันโยกได้
มันไม่ตรงล็อกหรือเปล่า
เกี่ยวไม่ใส่
ไม่คดนะ
ก็คือทางขวามันก็ มันออกข้างขวานะ ออกข้าง
นะอันนี้แหละ
มันเข่า
มันต้องสวนกัน นี่แหละ
อุยตาย
เออระวังระวัง
ใช่ละ
ต้องหมุนไปทางนู้น
มันออกใต้ไหม
เราต้องหมุนไปนู้นไปนู้น ยกขึ้นยกขึ้น
หมุนมาหามึงอ่ะมันออก หมุนไปนู่นมันก็เข้าเลย
มันเข่า
นี่หมุนเข้าทำไมแล้วมันตรงล็อกไหมน่ะ ดูมันก่อนดิน่ะน้ำมันหกลง กันมึงบ่แหนมันสวนกลับ
เออมันได้ เข้า หมุนไปทางนู้น โอ้ คมดีอันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเขาใหญ่ Channel นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ